The Present เกมผีที่จะกล่าวสั้นๆว่า เราได้รับของขวัญวันคริสต์มาสแต่ว่าของขวัญนั้นอาจจะไม่ถูกใจเรา แค่นั้นแหละ ในเรื่องเราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่ามาเราก็มาอยู่ในเกมละ เกมเป็นของธีมวันคริสต์มาสนะ ว้าว เราต้องทำอีหยังหว่าตกแต่งของคริสต์มาสเหรอ เปิดประตูเลยนี่เป็นห้องของเรานะ ได้ยินเสียงกดกิ่งด้วยใครมาวะ สวัสดีครับ โอ้ของขวัญวันคริสต์มาสอะ อะไรอะนมเหรอ เราเก็บไง ฮัลโหล เฮ้ย เฮ้ย เออฉันยังไม่ได้เก็บนมเลยนะ อ้าวเขาเอาของขวัญมาให้เราเรื่อยๆเลยเหรอ อ่ะ อ๋อเราต้องแบบรอของขวัญไปเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย เราไปดูสำรวจห้องอื่นรอดีกว่า นี่เป็นห้องน้ำอ๋อกระจกผมนึกว่ามีทีวีอยู่ในห้องน้ำ โอ้ใครไปใส่ทีวีในห้องน้ำวะ อุ้ยแลปท็อป โอ้ my god โอ้ my god เยี่ยม เราเป็นใครเนี่ยเขาเอาของขวัญแบบมาให้เยอะจังเลยอะ แต่ละชิ้นไม่ธรรมดาเลย มายัง มาแล้ว ผมเป็นเด็กดีนะครับผม อะ เอ๊ะ ปิดประตูเลย ผมว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการนะ ทุกอย่างก็ดูปกติดี มาแล้วครับมาแล้ว เอามีดโอ้ผมอยากได้มีดปอกแอปเปิลพอดีเลยอันนี้ผมต้องการเนี่ย สำรวจมากกว่านี้ไม่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย มีกำแพงล่องหน ปิดประตูเลย ตื้อนี่เป็นไรอ่ะ วิทยุหนังสือ สวัสดีครับ โอ้ตุ๊กตาหมีน้อยน่ารัก มานี่เลยไอ้เจ้าเท็ดดี้น้อยเมื่อกี้นี่มันใครวะ ใครมาทำมองโอ้นี่มัน เรา <laughs> อยู่ชั้นสูงเลยเนี่ย ทำไม มองเห็นพื้นเลยวะโอ้ยประตูอย่ากระแทกหน้าผมแล้วเนี่ย หมีน้อยน่ารักโอ้ shit อะไรอะ ตกใจเล็กน้อย นี่เป็นห้องครัวเราเนี่ยเอง มีอะไรไหมเนี่ย กด interact อะไรบ่ได้เลย อีกแล้ว ครับครับ มาแล้ว ว่าไงตาเอ๋อยู่ข้างหลังไหม โอ้ my god ต้นคริสต์มาสใครทำต้นคริสต์มาสผมเนี่ยมันจะต้องชดใช้ รู้เปล่าว่าผมใช้เวลาตกแต่งนานแค่ไหนหือ มาดิ โอ้ยตู อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น เหมือนมีคน เข้ามา ยุ่งกับห้องนอนผมเหมือนเนี่ย ให้ตายเถอะนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย สวัสดีครับ โอ้พระเจ้านี่ผมโดนขโมยขึ้นบ้านเนี่ย เฮ้ย หายหมดเลย ไม่จริงอ่ะ ประตูเป็นไร อย่าบอกนะว่าไม่มีอะไรโอ้ลูกตาลูกตา ลูกตา PNG ทุกคน แปะกำแพงเงี้ย ว้าวน่ากลัวจังเลยอ่ะตาเอ สวัสดีครับ ของขวัญขอเป็น เฮ้ยห้องน้ำห้องน้ำไปดูห้องน้ำมาดูน้ำ เอ้ยนี่มันน้ำ <laughs> น้ำแดงป่ะเนี่ย มาดิเปิดประตู อะไรอีกอะ โอ้อันนี้เราได้ไฟนีออนสุด epic มานะฮะ นี่คือเราตกแต่งห้องด้วยไฟ RGB ว้าวสุดยอดไปเลย สวัสดีครับ อ้าว what เฮ้ย คุณจะไล่ผมออกจากบ้านแบบนี้ไม่ได้ อุ้ยบัดดี้มีน้อยอ้าวฮัลโหล เกมค้างแล้วทุกคน ก็จบไปละ กับเกมแรกต่อไปเราไปต่อเกมที่2กันเลยดีกว่ามาเรามาต่อกับเกมที่2กันเลยดีกว่ากับ Dying of Thirst คอนเซปต์ของเกมนี้คือเราจะต้องไป ดื่มน้ำเรื่อยๆนะแค่นั้นแหละ โอ้โห นี่มัน เอ้ย มันวิ่งไม่ได้ ตัวเราน่าจะออกกำลังกายบ้างนะเนี่ย ช้าขนาดนี้ก็เกินไป ใส่ระบบวิ่งมาดิหน่อยก็ดีนะ เขาจะไม่เอาน้ำอันนี้เขาจะไปเอาน้ำในตู้เย็น จัดไปเพื่อน ตืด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  อะไรอีกวะเนี่ย นี่เราเผลอต้มการร้อนไว้เหรอเนี่ยฮะ ปิดเลย ดมมาเดือดอะไรแถวนี้คนเขาจะกินน้ำ เฮ้ย อะไรอีกอะ ไฟเปิดเองเหรอ ปิดเลย ตลกมากไหมเนี่ย อะอะไรอีกอะ บ้านเนี่ยมันมีแต่อะไรวะเนี่ย เอ้ยตู้ปลาเป็นอะไรนะ วาเรียม น้ำผิดปกติอีกอ่ะ เมื่อไหร่ผมจะได้น้ำเต็มแก้ววะเนี่ย อ่ะ เติมไป เฮ้ยนิดนึงละใกล้ละ ทีวีเปิดเองเนี่ยนะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าบ้านเราเป็น smart home ใช่แน่ๆเลยเนี่ย แล้วมันปิดยังไงเนี่ยต้องปิดตรงนี้อ่ะ โอ้ เฮ้ย นั่นมันใครอ่ะหายไปไหนแล้ว ใครวะ นี่แกอ้าว เราน่าจะขาดน้ำแล้วล่ะดูทรงขาดน้ำจนเห็นภาพหลอน ในสุดก็ได้ละกิน อันนี้เราต้องไปนอนใช่ไหมเนี่ยดูทรง ได้น้ำแล้วเราก็ไปนอน เอาล่ะ อีกนิดนึงมาถึงละ นายเป็นใครอ่ะ ทำไมนายตัวสูงจังเลยเฮ้ยทำไมภาพมันทุกอย่างมันทะลุเอาล่ะก็จบไปแล้วสินะ มาต่อกับเกมที่3 Shell Shock เกมนี้เนื้อเรื่องเขาจะอ้างอิงแบบเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่1นะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ทุกคนอยู่ที่ไหน <laughs> แต่ฉันมาเกมมันอย่างนั้นเลยเลอ เป็นในตัวหัวกระดูกผีหลอกวิญญาณหลอนด้วยอ่ะ ต้องแบบหมุน เดินตามทางนี้ใช่ไหมเนี่ย มา <laughs> ผมว่าไอตัวเราน่าจะหลอนแล้วล่ะดูทรง โอ้ ระเบิดสุดอีพิก สงครามโลกครั้งที่1 <laughs> ต้องรีบไปละ เฮ้ยเสียงคนซุบซิบ เฮ้ยเหมือนเมื่อกี้มีคนตะโกนว่าระวัง sniper ฮะ นี่มันไม่เหมือนกับที่ที่ฉันอยู่มาก่อนหน้านี้นี่ เอ้า นี่มัน เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย หรือเราน่าจะตายไปแล้ววะนี่เป็นโลกหลังความตายหรือเปล่าวะ ต้องเดินไปตามทางนี้สินะ โอ้ย jump scare อย่างใส่มาอย่างนั้นดิ เกินไปอ่ะเมื่อกี้อยู่ดีก็ใส่ jump scare มาเนี่ย โอ้ยเชี่ยเอ้ยไอ้กูตกใจ <laughs> ทั้งตกใจทั้งขำเนี่ย อ่ะเดินตามทางนี้ไป นำทางไปสู่กระต๊อบบ้านเหรอ เราต้องเข้าบ้านได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ น่าจะต้องมาทางนี้แน่เลย ไหนวะ <laughs> มา ไปต่อดีกว่า วู้ สุดยอดเลย ระเบิดสุดอีพิก กระโดดได้ด้วยว่ะ กระโดดหยองๆเลย เอ้ย นี่มัน อ่ะ เกมยังไม่จบ นี่มันแค่เริ่มเท่านั้น กด ESC เพื่อออก อ้าว เอาล่ะ ก็จบไปแล้วนะครับกับ 3 เกมฟรี สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละ บ๊ายบาย